Nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
พวกเรามีหลายคนเนาะอยากให้แบบว่าแนะนำตัวทีละคนให้แฟนๆได้จดจำได้อะ
งั้นเรามาจากเอ่อฝั่งขวาเลยแล้วกัน
สวัสดีครับ มาร์คคริสครับ
สวัสดีครับคอปเปอร์ สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับน่ารักดีครับ
สวัสดีครับเอเอครับ
สวัสดีครับอลันครับ
พุทธชัยครับ
สวัสดีครับพีมาสุครับ
ฮาร์ดครับ
ทุกคนครับ
สวัสดีครับไทยครับ
สวัสดีครับเน็กครับ
จิมุกจิมุกจิมุก
สวัสดีครับจินุครับ
เอาเอา
โอเคอ่ะพูดถึงวันนี้เนาะเรามาออกงานในนาม BUS ครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ครับก็พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นการได้มา perform ในนามของวง BUS ครั้งแรกของเรานะครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก็คือได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกลุ่มที่ทำให้สยามแตกกันเลยเออรู้สึกยังไงบ้างแฟนๆมากันหนาแน่นขนาดนี้
ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับที่ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ติดตามพวกเราอยู่ตลอดครับ
ตื่นเต้นไหมหายตื่นเต้นหรือยังแฟนๆมากรี๊ดดังขนาดนี้ต้อนรับทุกคน
จริงๆก็ความตื่นเต้นก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็เรียกว่าลดน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าก็เป็นแฟนๆที่พวกเราก็อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆนะครับมันก็เหมือนแบบเราก็คุ้นเคยกับแฟนๆมากขึ้นทุกวันเวลาที่เราเราออกมา perform เนี่ยก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆครับ
อยู่ใน safe zone อะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงอย่างกิจกรรมวันนี้เนาะเรามาทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ก็พวกเราได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานของ installation ของ XEVA นะครับซึ่งก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่พวกเราได้มาร่วมในงานนี้เพราะมันดูยิ่งใหญ่มากแล้วแบบว่าเป็นศิลปินแบบระดับโลกเลยรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานที่นี่
ครับผม
ครับ
แล้วอย่าง Playground เนาะอันเนี้ยชวนให้แฟนๆมาเที่ยวกันหน่อยดีกว่ากับงานมีตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่
ครับผมก็งานมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปี สองห้าหกเจ็ดใช่ครับปีหน้าครับก็มามาเยี่ยมชมกันได้ครับ
อยู่กันยาว
ถ้าเกิดแฟนๆมาถ่ายรูปหรือมาอะไรเนี่ยมีโอกาสได้เจอพวกเรากันบ้างไหมเออจะมีแวะเวียนกันมาบ้างไหมเอ่ย
ก็เอิ่ม
ต้องรอลุ้นนะครับ
ต้องรอลุ้นถ้าวันไหนเดี๋ยวว่ามากินข้าวเดิน
ไหนมากินข้าว
เดินเล่น
ตัดผมตัดผมอะไรนะ
อาจจะแบบ
เลิกเรียนแล้วมาเดินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หรือเปล่า
นี่ถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะมาครับใช่
ใช่
อาจจะแอบไปแวะมาบ้างอยู่
แอบแอบมาดูดูรูปอะไรอย่างงี้
อ่ะแล้วอย่างพวกเราก็จะเป็นเด็กสยามอยู่แล้วไหมคะแบบว่าไปเดินสยามกันบ่อยอยู่แล้วไหมเอ่ย
เอ่อช่วงเมื่อก่อนผมผมก็มามาบ่อยครับ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนมีมีซ้อมด้วยมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เพื่อเตรียมเดบิวต์
ใช่
พวกเราก็เลยแบบ
ไม่ค่อยได้มา
อาจจะเวลาน้อยลงที่มาแต่ว่าถ้าถ้ามีโอกาสพวกเราจะแวะมาบ่อย
ใช่
นี่เลยครับจรวดเลยครับ
จรวด
จรวดแน่นอนครับ
มันดูส่งเสริมว่า
เมื่อกี้ถ้าเขาไม่ห้ามผมผมจะขึ้นไปเล่นข้างบนแล้ว
Astronaut yeah
Yeah
เป็นนาย astronaut
งั้นฝากชวนแฟนๆค่ะชวนแฟนๆกันอีกนิดนึงแล้วกันว่าอย่าลืมเวลามีจำกัดเราไม่ได้แบบมีตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมให้มา
ครับก็จริงๆ งานนี้เป็นงานที่พวกเราตื่นเต้นกับมันมากๆครับแล้วก็งานนี้จะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้าเลยครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนครับมาแวะเวียนมาถ่ายรูปเล่นแล้วก็แบบสามจริงๆ สามารถแท็กพวกเรามาได้ด้วยนะครับ เพราะพวกเราก็ติดตามทุกคนอยู่เหมือนกัน
ติดตามมาติดตามกลับครับ
ใช่
โอเคอ่ะพูดถึงเอ่อวงของเราเนอะ BUS debut กันไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะชื่อวงพอประกาศออกไปแล้ว แต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจนะ เพราะว่าเหมือนมีหลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับชื่อวงเราแล้วก็แบบ
ใช่ครับ
มีมีคนชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนแบบเอาพวกเราแซวอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจครับ
ใช่ ก็จริง
มีส่วนร่วมกับชื่อมากน้อยกันแค่ไหน
จริงๆเหมือนแบบกว่ากว่ามันจะมา
ได้ชื่อนี้มา
เออได้ชื่อนี้
ใช่ครับ
มามันก็
ที่สาม
มันก็ผ่านแบบกระบวนการมาเยอะมากแล้วพวกเรา สิบสอง คนก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเราได้ชื่อนี้มาด้วย
ใครนะใครกับใคร
ไม่หมายถึงแบบ
ทุกคนเลย
ทุกคน
ทุกคนมีส่วนร่วม
ช่วยกันเลือกอะแบบว่า
ๆจริงก่อนหน้านี้ก็มี
ตอนตอนแรกแบบว่ามีหลายชื่อเข้ามามาก แต่ว่าสุดท้ายแล้ว BUS วนมาหาเราครับ
ใช่ครับ
บัส
เพราะว่า
กลับมา
จริงๆพอมันพอมันมีหลายชื่อก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วจริงๆ พวกเราทุกคนเห็นตรงกันว่าเราชอบความหมายของชื่อนี้มากๆก็คือ because of you I shine ครับเรารู้สึกว่าที่เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนด้วยก็เลยแบบอยากจะเอามาเป็นชื่อวงของพวกเราด้วยครับ
มีแบบว่าแคนดิเดตชื่ออื่นเข้ามาแบบว่าแย่งชิงกับ BUS บ้างไหม
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มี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 หลายชื่ออยู่เหมือนกันครับแต่สุดท้ายเราก็ชอบทุกคนเห็นตรงกันว่าชอบ because of you I shine BUS
เปิดโหวตหรือว่ายังไงคะถึงได้ชื่อนี้มา
อืม
เป็นความคิดเห็นมากกว่า
เป็นส่วนใหญ่พวกเราจะใช้การเหมือนเรียกว่าโต้วาที
เหมือนเสนอ
เป็นการเสนอแล้วก็แบบเหมือนอภิปรายนิดนึงอะไรอย่างนี้แบบเหมือนแชร์ความคิดเห็นกันครับ
ก่อนจะมาเป็น BUS ที่มีชื่อไหนที่แบบว่าอุ๊ยมีลุ้นบ้างเลย
อืม
ทรงยศ and friend
ส่วน
ก็พวกเราอยากจะให้ทุกคนจดจำพวกเราเป็น BUS จริงๆครับก็จริงๆก็มีหลายๆชื่อที่พวกเราก็ชอบ แต่ว่าสุดท้ายก็ลงเอยที่ Because of You I Shine
ใช่ลงตัวที่สุดที่ชื่อนี้ครับ
ชื่อวงมาแล้วเนอะต้องมีชื่อแฟนคลับ
อยู่ในกระบวนการอยู่ในกระบวนการ
ก็ต้องรอต้องรอต้องรอติดตามต่อไปด้วยนะครับ
เราโต้วาทีกันก่อน
สักแป๊บครับสักแป๊บนึง
โต้วาทีกันสักพักครับ
ว่าลองลองเดาก่อนก็ได้ครับ
โต้วาที
เอาละ
มาแน่นอนครับมาแน่นอน
เร็วๆนี้ไหมเป็นแฟนรอแล้วนะ
จะทำให้เร็วที่สุด
เอางี้แล้วกัน
มีใครอยาก spoil ไหม
เอางี้
spoil ไม่ได้
แฟนแฟนที่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยเปิด
ดูคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้เรียกว่าอะไรก็แบบลองคอมเมนต์มาอะไร
อ่าลอง
ได้ครับ
ลองเสนอเสนอมา
คำมันจะมีกี่พยางค์
อะไรนะครับ
อะไรนะ
จะมีกี่คำหรือกี่พยางค์
เป็นไปได้
เป็นไม่ได้ทุกอย่าง
เป็นไม่ได้ทุกอย่างเราตอบมันตอนนั้นเลย
แต่มันก็ต้องคล้องจองกับวัดหน่อยอ่ามีมีแบบอะไรสืบเนื่องกัน
เชื่อมเชื่อมกันได้
จริงๆจริงๆพวกเรามีมีเห็นในตามแบบโซเชียลมีเดียบ้างที่แบบทุกคนอยากได้ชื่อด้อมนี้ เราก็มีอ่านอ่านอยู่บ้างก็มีเหมือนเหมือนเห็นบ้างแล้วชื่อที่เข้าตาอะไรอย่างงี้ใช่
เข้าใจ
พิมพ์มาได้ครับเพราะผมอ่านอยู่ตลอด
ครับ
ส่
งเก่งอยู่แล้วครับ
ได้ครับ
จะจะชื่ออะไรนะคะพี่
อะไรนะ
จะชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ครับพิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวพวกผมอ่านเอาไปเป็นแคนดิเดตนั่งถกเถียงกันได้ทั้งวัน
เอาเป็น choice
ยันเช้าอีกรอบหนึ่ง
ยันเช้ากว่าจะได้บัสมานี่เช้า
ว่าจริงๆอะมีแล้ว แต่ว่ารอเวลาเปิดหรือเปล่า
เป็นไม่ได้หมด
เป็นไม่ได้
จินวุกจินวุกอยากจะบอกอะไรไหมอยากจะ spoil อะไรไหม
ชิงมุก
저는
อะไรนะครับ
เฮ้ย
ชื่อแฟนคลับชื่อแฟนคลับ
อ๋อ
ไม่อยู่
네 아무거나 될 수 있어요
เฮ้ยเอาละ
คืออะไรนะ
เอาละต้องแปลแล้วต้องแปลแล้วต้องแปลแล้ว
สามารถเป็นไปได้ทุกอย่าง
อ่า
สัตว์สิ่งของหรือว่าเป็นอะไรนะ
ได้ทุกอย่างเลย
มันเป็นได้ทุกอย่างเลยครับในจักรวาล
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไม่เหมือน spoil
ร้อนหนึ่งหนึ่ง
มาร์คอยากจะบอกหรือเปล่าคะอยากจะ spoil หรือเปล่า
ปกติมาไม่ใช่ spoil
spoil ไม่เก่งนะ spoil ไม่เก่ง
ยิ้มคนนี้ spoil เก่ง
ยิ้มเก่ง
เปิดมาทีเดียวเลย
ใคร spoil เก่งไม่ได้ spoil เก่งเลยพี่มาร์คยิ้มเก่งครับ spoil ไม่เก่ง
จะใกล้จะใกล้กับ BUS มากน้อยแค่ไหน
อะไรนะฮะ
จะใกล้กับ BUS มากน้อยแค่ไหน
ก็เป็นไปได้ทุกอย่าง
ไม่มากก็น้อยไม่มากก็น้อยครับ
อาจจะใกล้หรือไม่ใกล้ไม่รู้เหมือน
Can can be everything yeah
Yeah like that like that like that
something like that
yeah yeah
เอเอเหมือนจะหลุดนะ จะหลุดไหมชื่อแฟนคลับ
ผมว่าเป็นไปได้ทุกอย่าง
สรุปชื่อด้อมมานี่แหละชื่อด้อมเป็นไปได้ทุกอย่าง
เป็นไปได้ทุกอย่าง
แต่ว่าชื่อแต่ว่าชื่อชื่อชื่อ BUS ก็เป็นชื่อที่พวกเราชอบจริงๆนะครับความหมายว่า because of you I shine เป็นความหมายที่แบบว่าพวกเรา
อย่างวันนี้เห็นอ่ะ
พวกเราพวกเราแบบว่าอยากอยากได้ความหมายนี้จริงๆเพราะว่าเป็นความหมายที่แบบเกี่ยวกับทุกคน เพราะว่าทุกคนทำให้พวกเราเฉิดฉายได้ครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วพอสุดท้ายมันออกเป็นชื่อนี้พวกเราก็ทุกคนก็ดีใจพวกเราสองคนก็ดีใจแล้วก็ก็เป็นชื่อที่พวกเราภาคภูมิใจมาก
แล้วในส่วนของเพลงล่ะคะ เพลงที่เพลงเดบิวต์เนาะของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเตรียมกันหรือยังถึงไหนแล้วคะ process เพลงเดบิวต์เพลงเดบิวต์
ก็เดี๋ยวเพลงของเราจะปล่อยตอนวันที่หกธันวานะครับ release plan ปล่อยไป ก็เดี๋ยวหกธันวาเราจะมีงานที่พักพารากอนด้วยนะงานเปิดตัว
ใช่ครับ
showcase ก็ฝากทุกคนมาดูกันแล้วก็รอติดตามด้วยกัน
ใช่พวกเราเต็มที่มากๆครับกับงานครั้งนี้
ใช่ครับ
ก็คือเป็นงานเปิดตัว
ใช่ครับ
stage
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนั้นจะมีอะไรยังไงบ้างคะ
รับรองว่ามีหลายอย่างให้ติดตามต้องรอดู
มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะ
release plan ก็ออกออกมาแล้ว
yes sir yes sir
ก็สามารถรอติดตามได้
อืม
รายละเอียดทุกอย่างครบถ้วนเลย
อ่ะพวกเราเตรียมตัวส่วนหนึ่งแล้วอยากให้แฟนๆเตรียมอะไรมาเจอเราวันนั้นบ้าง
เตรียม
เตรียมหัวใจแล้วนะครับ
รอยยิ้มและหัวใจ
เตรียมพัดลมมาด้วยเผื่อร้อนนะ
เตรียมเตรียมใจฟูๆครับ
ใจฟู
หัวใจโตๆครับ
ยาดมด้วยก็ดี
อย่างวันนี้มันเห็นทักษะการเต้นทุกคนพัฒนาขึ้นช่วงที่เราหายไปเต็มตัวเดบิวต์นานหลายเดือนเนี่ยเราไปฝึกฝนอะไรกันมาบ้างคะ
โอ้ ต้องบอกว่าตารางซ้อมพวกเรานี่ถึงประมาณเที่ยงคืนทุกวันครับก็คือแบบเราซ้อมตั้งแต่
เที่ยงวันหรือยันเที่ยงคืน
ห้าทุ่ม
ใช่เราซ้อมตลอดเวลาครับเรื่องการเต้นก็พวกเราก็น่าจะ มี skill พัฒนาขึ้นมาบ้างครับใช่ครับ
อยากพัฒนาให้ทุกคนแบบภูมิใจมากขึ้น
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องร้องเรื่องเต้นมีแบบว่า train เรื่องแบบการตอบคำถามการออกงานการออกสื่ออะไรอย่างนี้ได้ไหม
Instinct เลยครับ
เออ
สไตล์ที่
อยู่ในสายเลือด
เพราะอย่างช่วงที่เราเตรียมเดบิวต์แฟนๆเขารอกันเรากันนานมาก เรามีการแบบ keep connection keep กระแสกับแฟนคลับยังไงกันบ้างมันมีการใช้สื่อโซเชียลเข้ามาช่วยยังไงกันบ้างคะ
พวกเราจะมีแอป Chat ครับก็เป็นแอปที่ที่พวกเราเอาไว้ เรียกว่าสื่อ
สื่อสาร
แฟนเหมือนแบบทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น รู้สึกว่า ถ้าอยากจะแบบบางบางทีว่าเราก็จะแบบ ทำ คิว แอนด์ เอ เพื่อที่จะแบบได้สนิทกับแฟนๆมากขึ้นผมรู้สึกว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่ว่าเราใช้เพื่อที่จะแบบเอออยากเข้าถึงแฟนคลับมากขึ้น
ใช่
อย่างคอนเทนต์ใน YouTube เหมือนแบบได้เห็นแต่ละคนในแบบชีวิตด้านอื่นบ้างมันทำให้ส่งแฟนคลับได้เพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งของ พวกเราแล้วกันครับว่าไม่ใช่แค่ภายในแบบบน stage อย่างเดียวแต่เป็นชีวิตประจำวันของพวกเราก็เป็นอีกหลาย ๆ ด้านมุมมองของพวกเรา
ได้หลายโซเชียลมีเดียเลยครับ
ใช่
หลายโซเชียล
เดียวอะไร
มีเดีย
ใช่
เออแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม
ก่อนจะถึงวันเดบิวต์เนาะด้วยความที่เราเป็นวงใหญ่สิบสองคนอย่างเงี้ยแต่ละคนจะมีหน้าที่อะไรบ้างแบบว่าเป็นที่ชั่วของวงเป็นอะไรอะไรพวกเนี้ยค่ะ
น่าจะ visual สิบสอง
ที่แบบว่า
เฮ้ย
เป็นตัวเองเลยครับ
เป็นตัวเองครับ
อันนี้ก็คือเราแบบว่ามีเตรียมแบ่งกันไว้บ้างหรือยังคะ
จริงก็ไม่ได้ก็มีไว้บ้างแล้วมีบ้างแล้วครับว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไร ใช่ใช่ไหมถูกไหม
ผมว่ามันเป็นเรื่องว่าแบบแต่ละแต่ละคนถนัดอะไรแล้วอยากจะพัฒนาใน
ใช่
จุดมากกว่า
ด้านไหน มากมากไปเรื่อยๆ
งั้นให้แฟนๆนะคะรอเอ่อชวนให้แฟนๆมาเจอเราวันที่หกดีกว่าค่ะขอให้แบบว่าสยามแตกอีกเช่นเคย
ได้ครับก็ วันที่ หก ธันวาคมนะครับ จะเป็นวันที่พวกเราเดบิวต์ครับ ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับ มาติดตามพวกเราได้ในงานนะครับ ก็พวกเราเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับงานนี้มากๆจริงๆครับ
แฟนๆต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรมาบ้างไหมคะ
เตรียมพัดลมที่บอก
ลงอย่าลงครับ
เตรียมเสียงมาด้วยครับเผื่อว่าเดี๋ยวกรี๊ดเสียงหมดอะไรเงี้ยลูกอมลูกอมลูกอม
น้ำลูกมะนาวครับน้ำลูกมะนาว
ลูกอมเตรียมลูกอม
เอางี้ดีกว่า อยากให้แฟนๆเตรียมอะไรมาขอคนละหนึ่งอย่างละกัน
อ่า
ก่อนอ่ะก่อน
ขอเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนได้ไหม
อ่าได้ครับอามาก่อนเขาโยน
มากครับ
คือว่าแบบให้แถวหน้าเราสลับไปแถวหลัง
ไหล
เตรียม ร่มครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อฝนตกแล้วก็แดด
โอ้ยกำลังจะตอบ
กำลังจะตอบกำลังจะพูดเหมือนกัน
เอ่ออืม เอางี้สำหรับเปอร์นะครับก็เตรียมแบบเตรียมเนื้อร้องกันมาเยอะนะครับเพราะว่าจะได้ร้องตามพวกเราได้
คือร้องอะไร โอเคโอเค ตามนั้นเอาจัง จังต่อเร็ว
ครับผมเตรียมหัวใจฟูๆมาเจอพวกเราครับได้มีความสุข
ครับผม
มาถึงลุก
คิมครับ เตรียมตัวครับ
เตรียมตัวเดินทาง
ก็เตรียม พัดลมครับ
อ่า
คิดไม่ออก
ครับ
เอ่อ เตรียมกล้องครับ จะได้เก็บ moment ไว้ในความทรงจำได้
เอ่อเตรียมเตรียมรอยยิ้มสวยๆกำลังใจให้พวกเรา
อ่า
โอ้ยกำลังอยากตอบเลย
เตรียมเตรียมหมวกแล้วครับเผื่อแดดออกเดี๋ยวจะเป็นไข้นะไข้ที่ชนคนที่ใช่ฮะ ต่อดีกว่า เหมือน
ไอ้รอบนั้นเนี่ย
กอบคอปเปอร์มาฮะ
อ่า
ใช่ผมจะเล่นแล้วครับ
โอเคนะฮาร์ดโอเคภูรอยยิ้มฮาร์ดเป็นสายตาแล้วกันครับ เพราะว่าฮาร์ดชอบมองตาของทุกคนมาก
อ่าแล้วพาแบบไม่ขนลุก
ของผมเป็นเตรียมเตรียมลางานแล้วกันครับ วันนั้นต้องทำงานแล้วต้องมาดูพวกเรา
ลาเรียนลาเรียนด้วยแล้วกัน
ลาเรียนด้วยครับแต่อย่าโดดเรียนนะฮะ
หมายถึงพวกเราเองอะลาเรียนด้วย
ใช่ใช่หมดโควต้าแล้ว
ครับผม
อ่าเมื่อกี้ภูเตรียมรอยยิ้มเตรียมอะไรนะ
สายตาสายตาสายตา
เตรียมหูเพราะว่าต้องมาฟังเพลงของเรา
อ๋อ
รับรองว่าติดหูแน่นอนอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ทากาวทากาว อะไรเอาไปต่อเลยฮะ
ก็เตรียมป้ายไฟแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ป้ายไฟธรรมดาเป็นป้ายไฟอันใหญ่ๆที่เห็นทุกคนแบบทำกันเอาแบบเอาใหญ่ๆ
ขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ขนาดนู้นเลย
อ่า
นู่นเลย
ขนาดไหนนะ
ขนาดนู้น
นู่นเลย
ขนาดนู่น
แล้วอย่างงานปลายปีงานเขาดาวน์ที่โดนจองคิวแล้วหรือยังคะ
ต้องรอติดตามฮะ เพราะว่าเดี๋ยว
พวกเราก็ยังไม่แน่ใจ
ไม่เดี๋ยวพวกเราจะมีมีปล่อยปล่อยแผนแผนให้ให้ทุกคนติดตาม
ปล่อยแผนเราปล่อยแผนทุกเดือนเนี่ยแหละฮะว่าวันนี้เดือนนี้เราไปทำอะไรบ้าง
ใช่
รอติดตาม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ฝาก BUSbecauseofyouishine BUS ด้วยนะครับ
บัส